รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ
เจาะหาภูมิปัญญาท้องถิ่น
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
ซับพุทราค่ะ พี่ไมค์คะ วันนี้เรามาทำอะไรกันที่ซับพุทราคะ
ก็จะพาพี่มินมารู้จักการทำไม้กวาดดอกหญ้าค่ะ รู้จักไหมคะไม้กวาดดอกหญ้า
รู้จักสิคะ ไม้กวาดดอกหญ้าเราใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมต้องมาที่ซับพุทราล่ะคะ
ก็ที่นี่นะคะก็เขาก็จะส่งไม้กวาดนะคะ ไปที่จังหวัดต่างๆ หลายจังหวัดเลยค่ะ แล้วก็นำเป็นสินค้าโอท็อปเอาไว้ขายด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปทำที่บ้านใครกันคะ
คุณป้าทองม้วนค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้เราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
คุ้มธานีพัฒนาค่ะ
ค่ะ เราก็มาถึงบ้านคุณป้าทองม้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปหาป้าทองม้วนกันดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับคุณป้าทองม้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้า คุณป้าทำไม้กวาดมานานหรือยังคะ
20 กว่าปีแล้วลูก
แล้วขายอันละเท่าไหร่
ขายอันละ35 บาทลูกก็ได้กำไรก็พอได้ลูกพอได้ หนูมาเรียนไหมล่ะ จะได้สอนให้
ไม้กวาดต่อด้ามนี่ใช้เวลาทำกี่นาทีคะ
ทำจริง ๆ ก็ประมาณ 20 นาทีต่ออันลูก
อ๋อค่ะ นี่เป็นขั้นตอนแรกใช่ไหมคะ
จ้ะจับลูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ทำวิธีทำ
เจ็บมือไหมคะเวลาทำ
เป็นลูกเป็น นี่มือป้านี่กว่าจะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว ใหม่ๆเจ็บลูกไม่อยากทำเลย เกือบร้องไห้ ยายสอน
คุณป้าทำมา 20 ปีแล้วเหรอคะ
จ้ะ
แล้วคิดยังไงถึงทำคะ
ก็มันเป็นอาชีพเสริมมาลูกทำไป เขาให้ทำอาชีพเสริมแล้วป้าก็ไม่รู้ทำอะไรป้าเห็นยายเขาทำไม้กวาดก็เลยอยากทำกับเขาก็ให้ยายเขาสอนก็เลยได้เป็นอาชีพ ตอนนี้ก็ปิดโอท็อปเรียบร้อย จดทะเบียน เรียบร้อย
คุณป้าทำเป็นเฉพาะไม้กวาดหรือว่าทำอย่างอื่นเป็นด้วยคะ
ก็ทำเอาอย่างเดียว
แล้วโอท็อปนี่เขาสั่งประมาณอันละเท่าไหร่อะ
มันก็ตกอันละ40 บาทลูกขายได้40 บาทถ้าต่ำกว่านั้นเขาไม่ให้ขาย ติด โอท็อปนู่น ที่ ของป้ามี ที่เขาให้ติดกาโอท็อปมา ติดราคามา
ออเดอร์ที่เขาสั่งมา แต่ละครั้งเท่าไหร่คะ กี่ด้ามคะ
เป็น200 กว่า
แล้วทำกี่วันคะ
ทำ200นี่ก็ประมาณ10 กว่าวัน15 วัน ได้200
พี่ไม้สนใจจะทำไหมคะ
ทำไมลูก
อยากทดลองทำไหมคะ
อยากทดลองทำไหม
แล้วพี่มินสนใจไหมล่ะคะ
พี่มินอยากดูพี่ไม้ทำก่อน
พี่ไมค์ก็อยากดูพี่มินทำก่อนนะ
งั้นเรามาดูคุณป้าทำเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
นี่จะเอาเชือกก่อนนะลูกแล้วก็ทำเป็นบ่วง เพื่อจะเอาใส่ด้าม มีตะปูเกาะไว้ เอาค้อนมาทุบหัวมันลงมันจะได้ไม่สูง เข็ม ไอ้ป่านน่ะมันน่าเรียนแต่มันขี้เกียจ วิธีทำเอาดอกหญ้าใส่ด้ามแล้วก็เชือกพัน ทำให้มันเสมอหรือเปล่าตรงไหนมันจะสวยไม่สวย ดึงให้แน่น วิธีทำนี่แหละตอนป้าหัดทำป้าทำตรงนี้เลยไม่ได้ แต่ป้าทำหมอนทำอะไรป้าทำได้หมดแต่มาทำไม้กวาด ทำไหมลูก
กลัวทำไม่สวย
ดูคุณป้าทำไปก่อนดีกว่าค่ะ
มันไม่สวยหรอกลูกทำคนทีแรกมันมีใครสวยหรอกเราไม่เคย
ทำแบบนี้จนจบเลยเหรอคะ
จ้า หมุนไปเรื่อยลูกทำไปจนกว่าจะจบอัน ถักเปีย
ถักเพื่ออะไรคะ
ให้มันเป็นเปียมันได้สวยลูก ถ้าเราถักผิดมันก็ไม่สวยเราต้องใส่ สองเส้นคู่ อย่างนี้ มันก็จะเป็นเปีย อันนี้ก็เอาตัดก่อน แต่ยังไม่จบนะลูก
ตัดทำไมอะคะ
ให้มันดูสวยนะลูกมันไม่ให้มันสูง ให้มันเรียบสวยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเราไม่ตัดเราทำไปมันก็ไม่สวย แถมมันก็จะหลุด ทำไปตัดไป
มันถึงแล้ว
และนี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะจะเสร็จไปแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขายเลยใช่ไหมป้าไม่ต้องตัดแต่งอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องหรอกลูก
อ๋อ
ก็เอาแต่น้ำมันมาใส่แล้วก็เสร็จ
ใส่เพื่ออะไรคะน้ำมัน
ให้มันแน่น
ไม่ใส่ไม่ได้เหรอคะ
ได้ลูกไม่ใส่ก็ได้ แต่คนที่เขาไม่ชอบ เขาก็ไม่ใส่ คนที่เขาว่าเราทำไม่แน่น เขาก็อยากให้เราใส่เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
ใส่น้ำมันคือเอกลักษณ์เหรอคะอ๋อค่ะ
ใช้น้ำมันยาง แต่เขาทำกันเขาใส่ไม่เขาไม่ใช่ใช้น้ำมันยาง เขาจะใช้เป็นสีดำ แต่ของป้าใช้น้ำมันยางโดยเฉพาะ
อ๋อเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเราอ๋อค่ะ ดีค่ะ
จบ นี่แหละเสร็จอัน
ค่ะ และนี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งด้าม ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีได้ค่ะ และวันนี้นะคะ พวกหนูต้องขอขอบคุณคุณป้าทองม้วนมากเลยนะคะ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการทำไม้กวาดไปเยอะแล้วนะคะพี่ไม้
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการเจาะหาภูมิปัญญาท้องถิ่น
เจาะหาภูมิปัญญาท้องถิ่น
ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my Snuggie. Click to MTV so they can teach.